สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง i Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว WuKong ให้ดูนะครับผม สำหรับ คนดูที่ร้องขอกันมาเยอะนะครับสำหรับ WuKong นะครับผม ว่าเมื่อไหร่พี่จะรีวิว WuKong ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว WuKong ให้ดูนะครับผมตามคำเรียกร้องนะฮะ ซึ่งรอบนี้ผมก็จะรีวิวลงแรงเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รีวิวลงธรรมดานะฮะลงแบบเล่นทั่วไปนะครับ เพราะมันไม่สนุกนะฮะ ต้องลงแรงครับผม จะสนุก <laughs> ทีมต้องการ support ไปก่อนนะฮะ ปั่น ต้องปั่น <laughs> เอาหน้า <laughs> ระเบิดเยอะไปไหม โอ้แค่3คนเองโถไม่รู้จักไอซิดเนี่ยโถ ฝั่งนู้นแค่2เองฝั่งเรา3กลัวอะไรวะปาระเบิดไปดิ พุ่งใส่แม่งเลยระเบิดไป ฝั่งผมไม่มี mage นะครับ ฝั่งนู้นมี mage นะครับผม ซึ่งทำ damage ได้แรงมาก แต่เรามีโอ้ฝั่งนู้นก็มี WuKong ด้วยอ่ะ damage มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนู้นมี WuKong เพต้า นาคอส ทาร่ามันก็แรงเหมือนกันอะ ช้างก็ skill แรงอีก โอ้ จะไหวไหมเนี่ยพวกเราระเบิด3ด้วย ฝั่งนู้นระเบิด2เรา heal 1ฝั่งนู้น2โอ้โห อะไรมันจะ perfect ขนาดนี้ ของเนี่ยมันต้องลองเว้ยแค่มองไม่รู้ผลหรอกต้องลองอย่างเดียว จริงๆอยู่ยศฝั่งโน้นเนี่ย คัดสุดยอดทั้งนั้นตำนานทั้งนั้น ไปเลยอย่าไปหยอง อะไรแก๊งโจรใต้อะ <laughs> ไอรีบอกแก๊งโจรใต้ <laughs> แก๊งโจรใต้ <laughs> ระเบิดเยอะแก๊งโจรใต้ เจอใครวะเนี่ยเจอลิงแน่เลย ดูจากทรงละ นั่นไงว่าละ อย่า skill ใส่นะเดี๋ยวเอ้ยโห skill ใส่ได้ เดี๋ยว เฮ้ยมาทำไมเนี่ย นี่นะ โห ไม่เป็นไรเราติดทีมันไม่ติดด้วย นี่นะเวล2ละเท่ากันละ โอ้ฆ่าเต่าไม่เป็นลูกผู้ชายเลยไปลุมเต่าซะ แน่จริงไหมนี่มันสู้กับคนนี่ สู้กับเต่าทำไมอะ มาดิให้สองให้สองเลยให้สองเลยในป้อมเนี่ยมา โถไม่ใจนี่หว่า อย่าเก่งแต่หลังคลิปดิ กระโดด ทำไมแอบในหญ้าทำไมออกมาดิ ซื้อรองเท้าก่อนเดี๋ยวหนีไม่ทัน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ท่ายืนของมันแม่งเหมือนตอนหายตัวเลย นึกว่ามันปล่อยร่างปลอม เฮ้ยยังไงข้างล่างตรงกลางรอดไหมรอด อ้าว ทาร่าตาย โดนช้างฆ่า เฮ้ยมังกรจะเกิดแล้วนะ ลิงมาว่ะ ทำไมลิงทำไมอ่ะบอกว่าล่ะ นายจริงอยู่ข้างยาดิ ตาต่อตาฟันต่อฟันดิ นี่นะนี่นะอุ้ย คีกับคีบอีกไม่คีกับคนคีกับคีบแทน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลิงใจเย็น โอ้พวกเดียวกันทำร้ายกันทำไมเนี่ย ถึงกับจะฆ่าจะแกล้งกันเลยใช่ไหม แค่พวกเดียวกันเนี่ย ได้ได้ เปิดโจทย์เองนะ ลิงนะ ป่ะ เดี๋ยวเจอกัน ฟาร์มมันรีบฟาร์มมัน จะได้ตบมัน เอาไว้เนี่ย เดี๋ยวเข้าเลยนะเรามันเดินออกมาตีคลิปอะ มาเข้าเลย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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยตายตายตายโอ้โหหายตัวอีก แม่งโคตรอ่อนเลยหายตัว โอ้ ทีมันมาสองเรายังไม่หายตัวเลยอ้าวเพื่อนตายอีก โถ บ่นแค่นี้ฆ่าเพื่อนเรา ลูกผู้ชายไหมเนี่ย เดี๋ยว แค่นี้ต้องชำระเว้ย เพื่อนเราต้องไม่ตายฟรี เพื่อนเราต้องไม่ตายฟรี ว้าป่ะ เดี๋ยวจะกลับทำไมวะเนี่ย เลือดเหลือตั้งเยอะฟาร์มต่อดีกว่า ไหนลิงไหนลิงลิงอยู่ไหน นี่นะเอ้ย เอ้ยอันติอ๋อยังยัง
<laughs>
ไปเก็บเลือดรอตุ๋ยไว้หน่อย จะได้ฆ่าไหมเนี่ยวันเนี้ย แม่งลีลาเหลือเกิน ออกมาดิ รอนานแล้วเนี่ย ไม่ออกสักที อ่ะไม่มาอีกไปไหนแล้ววะ อ๋อไปกลาง จะไปช่วยเพื่อนเหรอช่วยทำไม เขากลับกันหมดแล้ว ขึ้นมาบนนี่ลิงขึ้นมาบนนี่ช่วยดิอ้าว ฆ่าเพื่อนเราอีกแล้วนะ ฆ่าเพื่อนเราอีกแล้วนะลิงนะ อยู่เฉยๆไม่เป็นใช่ไหม อันติไม่มีอ่ะ ใช้กับป้อมไปแล้ว รัดได้ไหมมังกรเฮ้ยได้เว้ยมาดิ อย่างนี้บวกดิบวกดิ ลิงอยู่ไหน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 นี่นะนี่นะนี่นะอุ้ยนี่ติดขี้ระเบิดไปโจรใต้แหละโจรใต้วิถีโจรใต้เว้ย ต้องปาระเบิดใส่มัน สงสัยมันอยู่แก๊งโจรใต้ไม่เป็นเนี่ยลิงฝั่งโน้น นี่นะ ได้ของแล้วเว้ย เงินเรานำมาแล้ว ทาร่ามาทำไมอะ ระวังกลายเป็นศพนะ นี่นะอุ้ยอุ้ย1,000อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอุ้ยอุ้ย653อุ้ยอ้าวรอดไหมรอดไหมกูรอดไหมอุ้ยรอดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยตานั่นแหละสวยงาม ชอบเข้าใหญ่นักเราเข้ามั่งเป็นไง ขอโทษ เข้าใจความรู้สึกของคนเข้าย่ายังเวลาจะฆ่า ไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อ หาของหาตังค์ก่อน จน เดี๋ยวสู้มันไม่ได้ ของต้องนำอย่างเดียวเท่านั้น นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ ไงทาร่าทาร่าบวกอีกไหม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 3 ดอกไป คีนะ3 ดอก ตรงกลาง เป็นไงสนุกไหมบวกกันเนี่ย ให้ช่วยไหม ดักตรงนี้แล้ว1 ตัวละมา2 ตัว3 ตัว4 ตัวไม่เข้าละ หมดโปรละ ลิงลิงยังไงลิง ลิง ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนนี่นะนี่นะอุ้ยอุ้ยขี้ขี้ขี้ เอาเข้าหญ้าอีกโอ้โหลิงเอ้ย แม่งเอาคืนไว้แม่งเข้าหญ้าคืนว่ะ ยังไงดีวะเนี่ย นะขอใจเย็นเพื่อน เป้ เป้ใจเย็น ไปคีย์บอร์ดหน่อย เพื่อความรวยของเรานะ ความรวย ได้มังกรแล้ว รู้สึกเกมเราได้เปรียบมากตอนนี้ ตีไป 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 นี่ เฮ้ย เพต้า เพต้า ต้องฆ่าละ แบบนี้ต้องฆ่าละ รอตั้งนาน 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 อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห นี่จะไปไหน ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป หม้อพอดีแล้ว เฮ้ย อุ้ย เกือบตาย อ้าว ใครตายวะเนี่ย ทาร่าตาย โดนลิงฆ่า ลิงฆ่า เดี๋ยวแก้แค้นให้ ไปบนต่อฮะ ไหนอยู่ไหนนี่นาคอส อ่ะ นาคอส นาคอส โอ้ เอา โอ้โห กดอันติไม่ทัน ช้าไปหน่อยเรา ไปกดตีก่อนทีนึงเมื่อกี้ ถ้าสกิล2ปั๊บกดอันตีแล้วได้เลยเนี่ย นาคอสตายแล้วนะ แต่เรามือช้า ไหน ไหน ทาร่า เหมือนรู้ เฮ้ย นาคอสมา เฮ้ย มาทำไม มาทำไมเนี่ย สายแอบ ยังไง เอานาคอสดิ ไม่ต้องดัก ต้องฆ่าให้ได้รอบเนี้ย ดักดิ เข้าไปดิ โห อุตส่าห์ดักรอ ไปไหน ไปไหน อุ้ย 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 หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ นี่ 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 ไปไหน กระบองฟาดซะ เก็บตังค์ซื้อของชิ้นต่อไปนะฮะ ฟาร์มไปครับผม จนกว่าจะได้ <laughs> ออกมาดิ ออกมาดิ โห เพต้าไม่แหลมออกมาเลยอะ ระวัง ระวัง เดี๋ยวมันรู้ ถ้าวิ่งมันตลกนะลิงอะ แพทนี้รู้สึกเวลาวิ่งไวๆ ท่ามันโคตรตลกเลย หยอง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 อะ เก่งกับคีปเว้ยไม่เก่งกับคน ไม่ได้จริงก็กลับบ้านไปอุ้ยได้แล้ว มา ตอนนี้แหละ จะคีปหรือคนก็มาเหอะ 1-1ได้หมด จังหวะนี้ เอาไงเนี่ยจะเข้าไงวะเรา แม่งอยู่ข้างหลังกันหมด เข้าไปเข้าไปเอา พอเข้ามาตายหมด เข้ามาเพื่อ เอาลิงนอนเลยง่วงเหรอลิงฮะ ตื่นได้แล้วง่วงเหรอเอาไปตื่นละ สงสัยง่วงนอนหลับก่อน ไหนทักแป๊บเดียวตื่นเลย ใครมานาคอสมาเว้ย จัดดิจัดดิ จัดดิจัดดินี่แหละนี่แหละอุ้ยอุ้ยลิงมาลิงลิงทำไมโอ้โหนี่แหละนี่แหละทำเป็นห้าวเพื่อนเราแก้แค้นได้แล้ว มันฆ่าพวกนายใช่ไหม แก้แค้นเรียบร้อยเว้ย โหดีนะออกอันนี้มาไอเทมแพทใหม่มา ทำให้เรา skill แรงขึ้นอะ โคตรโหดอะ โหดมากด้วย ไปไหนดี เราด้วยเราด้วยเอาคองเหรอ เดี๋ยวช่วยกันให้ก็ได้ เพต้าเพต้าเพต้า เพต้าเพต้าไปไหนละ ทำไมมันไปเร็วจังวะ อุตส่าห์วิ่งมาไปซะงั้น กันให้เพื่อน ใกล้ได้ของแล้ว นาคอสตาย เฮ้ยได้แล้วเว้ย ทีนี้แหละ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไหนไปไหนหมดวะ เอาบัฟเลสก่อนละ ป่ามันโคตรโล่งอะ อย่าตายนะ <laughs> แล้วนี่เดี๋ยวไปดันก่อน จบได้แล้ว <laughs> โอมาบอกจบได้แล้ว โอมากลัว fail แล้ว ตอนนี้ก็กลัวเหมือนกันกลัว fail เนี่ย fail ทีนี้นี่ตายแพ้ ต้องใจเย็น เฮ้ยระวังตายในป้อมนั้นน่ะ เฮ้ยเราเข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ย เอาป้อมเดียวป้อมดิ แล้วเอ้ยนาคอสมาโหเกือบตาย ถ้าลิงเข้ามาพุ่งเข้ามาอันติดต่อนะ นอนหมด3คน ป้อมใกล้แตกแล้วรุ่นนี้ skill ป้อมดีกว่า มาตัดเลือดตัวเองเล่นทำไมเนี่ย เพื่อนระวังตาย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายจนได้ โดนเพต้ายิงโคตรแรงเลยตัวบ้าเลยเนี่ย เอาให้รอดรอดรอดต้องรอดนะเว้ย รอดเว้ย ระวังเฟลนะไม่ไหวก็ถอยก่อนนะเพื่อน รู้ว่าโหดแต่ว่าใจเย็นหน่อยนะ โอ้โหตายจนได้ กลับมากลับมากลับมา ที่บ้านมีข้าวมีน้ำให้กิน ไม่ต้องเสียตังค์เดี๋ยวเลี้ยง <laughs> โอมาบอกอเหอะกลัวแพ้แล้วโอมา ไม่ได้ยื้อนะ ทาร่าบอกไม่ได้ยื้อนะ มันเข้ายังไงทาร่าบอกมันจะเข้าไปยังไง <laughs> มันก็เข้าไม่ได้ มันกันโคตรดีเลย ป้อมมันก็ยิงเร็วเหลือเกิน ไปบวกมันก็จะตายเองแพ้เอง เฮ้ยตรงกลางใจเย็น รอด้วย แบ่งเราฆ่าด้วย เดี๋ยวป้อมบนให้ก็ได้ น่าจะได้อยู่ป้อมบนนี่นะนี่นะ เฮ้ยนาคอสมา ระวังตายนะ ลองเฟลนะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไหวถอยไม่ไหวถอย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 เฮ้ยเฮ้ยโหโหลิงเกือบตาย ดีนะมันไม่ออกไอ้นี่ ไอ้ที่ผมออกอะไอเทมชิ้นใหม่อะสีฟ้า ที่เจาะเกาะหรือรถก่อนนั่นแหละโหถ้ามันออกเอ้ยอะไรอะทาร่าทำไมทำแบบนี้ โหอุตส่าห์จะวาร์ปอยู่แล้ว จะถึงบ้านอยู่แล้ว ให้กลับมาซื้อตั๋วใหม่ งานงอกแล้วงานงอกแล้ว กันให้ได้ด้วยนะ อย่าตายนะ ตายงานเข้าเลยนะต้องใช้ สูตรอีกแล้วนะออกมาแล้ว งานงอกแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย อันนี้ก็ต้องหาจังหวะแน่ จังหวะ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว นี่แหละ โอ้โห นี่แหละชอบเลย จังหวะเนี้ย เนี่ยแหละโคตรชอบอะ ทำไม ทำไม มอบเถอะ มอบเถอะ เชื่อดิ สวยงาม จบเลย จังหวะนี้จบเลย มองตรง โคตรชอบเลย เวลาอยู่เป็นกลุ่มแบบเมื่อกี้ ตุ้ม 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 ตาย เฮ้ย ทาร่า ทาร่า ยังไง เพื่อน บวก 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 นี่ โจรใต้ รู้จักไหม เฮ้ย ลิงยังไง ลิงว่าไง ลิงว่าไง ลิงหลับ นี่อ่ะ รู้จักไหมล่ะ โจรใต้อ่ะ โอ้โห ชนะไปเลย เป็นไง พลิกเมื่อกี้ เกมพลิกเลยครับ จากจะแพ้ จังหวะเมื่อกี้ จังหวะสวยๆเลย ยังไงครับผม รีวิว WuKong รอบนี้ แพทใหม่ ถือว่าโหดมาก ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนไอเทมจะออกตามผมก็ได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็รีวิวฝากไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าหากใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย